เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ครับ แต่ว่าวันนี้มากัน หก คู่นะครับแนทบอลเต็งมาแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้อย่างที่บอกว่า หก คู่ครับ เราจะเปิดหัวกันด้วย ยูฟ่า ยูโร Women สองพันยี่สิบห้า ในกลุ่ม B ครับ สเปนทีมหญิงกับเบลเยียมทีมหญิงนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นโปรตุเกสทีมหญิงกับอิตาลีทีมหญิง ซึ่งเป็นกลุ่ม B ครับของ ยูฟ่า ยูโร Women สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็อีก สี่ คู่ที่เหลือเดี๋ยวไปติดตามกันได้เมื่อคืนผลงานนะแอดครับในส่วนโหนยกก็ถือว่าแม่มาตามคาดเลยนะครับส่วนในคู่ระหว่างนอร์เวย์ทีมหญิงกับฟินแลนด์ทีมหญิงครับแอดเชียร์ทำประตูเยอะไปเลยนะครับแล้วก็เป็นไปตามนั้นครับยิงกันแบบเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับนอร์เวย์ทีมหญิงกับฟินแลนด์ยิงกันเยอะมาตามคาดโหนยกทำงานจุดพลุครับในส่วนของ วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี เมื่อคืนนี้แอดก็เชียร์สวิตเซอร์แลนด์ทีมหญิงนะแต่ว่าหน้าช่องตอนแรกเป็นไอซ์แลนด์นะครับต้องขออภัยด้วยครับอยู่ดีไปแวะสวิตเฉยเลยครับยังไงก็ยินดีกับผู้ติดตามใน ไลน์ แอดด้วยครับแต่ว่าหน้าช่องต้องขออภัยครับอ้าวจุดพลุไปก่อนครับสวิตสาวๆมานะครับสำหรับโครงการเข้าทำสามตัวครับก็จะมีเยอร์การ์เด้นอินเตอร์ตูคูลแล้วก็ฟินแลนด์ทีมหญิงครับอ้าวเป็นไปตามคาดนะครับอ้าวจุดพลุให้ด้วยนะครับแหมคู่ฟินแลนด์กับนอร์เวย์ตรงนี้ก็มีด้วยสำหรับ วี ไอ พี ครับตัวนี้เลยครับตัวนี้แหละครับทำงานให้กับน้าแอดครับจุดพลุให้หน่อยนะครับแหมมาตามคาดอ้าวจุดพลุสวยๆแน่นอนครับผลงานดีๆแบบนี้ครับแอด เอ ดี สาม สามตัวใส่แอดนำหน้ามาด้วยแล้วเจอกับน้าแอดได้ครับสองทุ่มก็เบิ้ลโหนยกไปให้สองตัว วี ไอ พี อีกหนึ่งตรงหนึ่งตรงครับโอกาสเข้าทำสามตัวสามจังหวะสามชุดนะครับบางวันมีสองชุดไม่ต้องงงนะครับแล้วก็แน่นอนครับคู่แรกหน้าช่องสเปนกับเบลเยียมเม้นทายผลใต้คลิปนี้ทายถูกส่งที่ แอด เอ ดี สาม สามตัวเพิ่มเพื่อนก็รับห้าสิบกันทุกวันเลยนะครับใครไม่แวะถ่ายไม่เป็นไรแต่เพิ่มเพื่อนมาก็รับไปเลยห้าสิบก่อนเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้มาเจอกันในทุกวันและทุกคลิปนั่นเองเอาละหกคู่วันนี้ครับถึงแม้ว่าจะมาน้อยแต่มาแน่นแน่นอนครับยังไงก็ไปลุยกันได้ครับสเปนทีมหญิงกับเบลเยียมทีมหญิงลุยกันเลยครับคู่แรกวันนี้ครับสเปนหญิงกับทางด้านเบลเยียมทีมหญิงนะครับยูโร Women สองพันยี่สิบห้าครับห้าทุ่มสนามสตาร์ดเดอเจเนฟนะครับก็ทางด้านของมอนสราโตเม่ครับรับมืออลิซาเบธกุนนาสดอเตอร์นะครับในกลุ่มนี้ยังคงมีอิตาลีแล้วก็ทางด้านของโปรตุเกสซึ่งจะอยู่ในคู่ที่สองด้วยนะครับทั้งสี่ทีมเนี่ยเตะไปแล้วทีมละหนึ่งเกมครับสเปนชนะหนึ่งนะครับเก็บมาได้สามแต้มโดยพวกเขาถล่มทางด้านของโปรตุเกสมายับเยินเลยครับห้าต่อศูนย์ส่วนอิตาลีก็ได้สามแต้มครับในกลุ่มนี้โดยการเอาชนะเบลเยียมนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ทั้งสองทีมมีสามแต้มส่วนเบลเยียมกับโปรตุเกสยังไม่มีแต้มนะครับคู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดนะครับสำหรับ Women เนชั่นส์ลีกก็เป็นสเปนครับที่ชนะได้ห้าประตูต่อหนึ่งครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับกำแพงสองลูกครึ่งครับสเปนทำได้แล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดเลยทำได้หกเกมแล้วก็แตะสูงทั้งหมดห้าจากสิบเกมหลังสุดนี่คือตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าครับทุกถ้วยทุกรายการสำหรับสเปนครับ ชนะโปรตุเกสในเกมแรกห้าต่อศูนย์ สองลูกครึ่งครับสบายแล้วครับทำได้และมาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้ทั้งหมดเจ็ดเกมส่วนแตะสูงเก้าจากสิบเกมหลังสุดครับนี่เป็นทีมจอมถล่มประตูนะครับแข้งสาวกระทิงดุเบลเยียมครับเพิ่งจะแพ้ให้กับอิตาลีศูนย์ประตูต่อหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ากำแพงครึ่งลูกก็โดนนะครับแล้วก็มาต่ำสามเกมล่าสุดทำไม่ได้เลยเกมที่เขาทำได้ล่าสุดคือชนะโปรตุเกสในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกวูแมนเนี่ยสามต่อศูนย์นะครับในเกมเยือนครึ่งควบทำได้แล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้สามเกมและแตะสูงครับ เจ็ดจากสิบเกมหลังสุดตัวผู้เล่นในเกมนี้สำหรับสเปนครับในระบบ สี่ สาม สาม ก็จะมีกองหน้าตัวความหวังครับเอสเตอร์กอนซาเลสฝั่งซ้ายครับคลาวเดียปีน่านะครับแล้วก็ทางด้านของโมเรโอนาคันเตเดนะครับ นี่คือสามประสานแนวรุกของสเปนส่วนเบลเยียมครับคงจะต้องพึ่งพาความหวังกองหน้าอย่างทางด้านเทสซาวูลานะครับคู่นี้กำแพงครับสเปนสามลูกควบนะครับได้ขาวนะครับแล้วก็ถ้าสูงเนี่ยไปถึงสี่ลูกครับได้ ศูนย์จุดเจ็ดหก แต่ว่าถ้าต่ำกว่านั้นก็มาเต็มเลยผมมองว่าด้วยศักยภาพของสเปนแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการเจอกันกับทีมที่เรียกได้ว่าพวกเขาข่มอยู่แล้วครับเอาเป็นว่าให้แข้งแม่เนื้อนิ่มสาวกระทิงดุเอาชนะเบลเยียมทีมหญิงไปได้อย่างน้อยที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับผมมองว่าอย่างน้อยน่าจะแตะเกินกำแพงได้แล้วก็เป็นสามแต้มของสเปนในเกมที่สองครับ คู่ที่สองครับคู่นี้เตะกันตีสองในกลุ่ม บี เหมือนกันเลยครับทีมแข้งสาวฝอยทองครับจะเจอกับทางด้านของอัสซูรี่ทีมหญิงนั่นเองก็คือโปรตุเกสกับอิตาลีนะครับซึ่งทางด้านอิตาลีครับมีอยู่สามแต้มส่วนทางด้านโปรตุเกสครับโดนสเปนถล่มมายับเยินยังไม่มีแต้มนะครับเล่นกันที่สนามอารีนาทูนครับฟรานซิสโกเนโตรับมือแอนเดียซอนซินนะครับนี่คือเฮดโค้ชของทั้งสองทีม สำหรับคู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดครับวันที่ห้ามีนาคมปีสองพันยี่สิบนู่นเลยครับถ้าทีมชาติหญิงเจอกันเนี่ยชุดใหญ่นี่ก็โปรตุเกสแพ้อิตาลีหนึ่งประตูต่อสองครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นทางด้านของอิตาลีครับที่แม่ไม่ค่อยจะเพลี่ยงพล้ำให้กับทางด้านของโปรตุเกสนะครับโดยเฉพาะหกเกมหลังสุดดูอิตาลีเนี่ยจะชนะได้ทุกเกมเลยนะครับตั้งแต่ปีสองพันเจ็ดเป็นต้นมาฝอยทองทีมหญิงเนี่ยพวกเขานัดแรกครับแพ้กับสเปนถึง ห้าศูนย์ ครับสองลูกครึ่งสุดจะต้านแล้วก็มาสูงหกเกมก่อนหน้านี้พวกเขาทำตามแพงไม่ได้ครับถ้าย้อนกลับไปต้องย้อนกลับไปในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ชนะเบลเยียมได้ หนึ่งศูนย์ ครับนั่นคือนัดสุดท้ายที่ทำได้ตามแผงปอปอแล้วก็มาต่ำนะครับสามจากสิบเกมครับนั่นคือที่พวกเขาทำได้แต่ว่าถ้าตามกำแพงเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะยากครับโดยเฉพาะหกเกมหลังสุดนี้ทำไม่ได้เนี่ยหนักจริงๆนะครับแล้วก็แตะสูงครับทั้งหมดอยู่ที่หกจากสิบเกม อิตาลีทีมหญิงชนะเบลเยียมในเกมแรก ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับ ครึ่งลูกทำได้มาต่ำ ก่อนหน้านั้นก็มีในยูฟ่าวูเมนเนชั่นส์ลีกถล่มเวลได้ถึง หนึ่งประตูต่อสี่นะครับ ลูกควบทำได้มาสูง ก็ถือว่าน่าสนใจครับ อิตาลีเนี่ยหกจากสิบเกมหลังสุดที่ทำได้ตามกำแพงนะครับ แล้วก็แตะสูง ห้า เกม ตัวผู้เล่นของทางด้านโปรตุเกสครับ เล่น สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับ ตัวรุกครับ ความหวังก็จะมีแอนเดรียนอร์ตันนะครับ แล้วก็กองหน้าคู่ครับ ใช้ดิอาน่าซินวา อีกคนหนึ่งก็ซินวาครับ แต่ว่าเป็นเจสสิก้าซินวานะครับสำหรับอิตาลีครับ สาม ห้า สอง กองหน้าคู่ครับ ก็จะเป็นโซเฟียคานโตเร่ อีกคนนึงก็จะเป็นคริสเตียนาเจียรีนะครับ สำหรับคู่นี้ครับ อิตาลีทีมหญิงครับ ครึ่งควบได้ขาวนะครับ ส่วนสูงก็สองครึ่งควบสามได้ขาวและต่ำได้แหม่ ศูนย์จุดหกสาม เท่านั้น ยังไงก็ตามครับ ด้วยสถิติแล้วก็ผลงานทุกอย่างอิตาลีดูดีกว่าหมดเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าข่มกันมายาวนานให้ทางด้านของอิตาลีทีมหญิงครับ เอาชนะโปรตุเกสได้อย่างน้อยที่ ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ยังไงก็เชื่อว่าจะเป็น สาม แต้มของอิตาลีทีมหญิงอีกเกมนึงครับ เกมนี้ขออยู่อัสซูรี่สาวครับ คู่ที่สามครับจะเป็นสวีเดนออลสเวนคานครับ แต่ว่าเตะกันเที่ยงคืนนะ ก็จะเป็นทางด้านของนอร์โคปิ้งครับ จะเล่นที่แพลทินัมคาอารีนาพบกับปอมาปอคันน่านะครับ มาตินฟอสครับ รับมืออุ๊ปส์คริสเตนเซนนะครับเอ่อนอร์โคปิ้งอันดับเก้าตอนนี้ สิบสาม เกมผ่านไปชนะ สี่ เสมอ สาม และแพ้ หก ครับ ยิง ยี่สิบเอ็ด เสีย ยี่สิบสี่ ได้มา สิบห้า แต้ม เจ็ด เกมในบ้านเฉลี่ยแล้วได้นัดละ หนึ่ง แต้มนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ได้ เจ็ด แต้ม ยิง สิบเอ็ด เสีย สิบสี่ เสียประตูในบ้านเยอะนะครับ เฉลี่ยแล้วก็นัดละ สอง ประตูเลย ส่วน หก เกมนอกบ้านครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ สอง ยิง สิบ เสีย สิบ แล้วก็ได้ แปด แต้มนะครับหกเกมหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สอง ยิง หก เสีย เก้า ได้ หก แต้ม ปอมมาปอคาน่าตามหลังนอร์โคปิ้งอยู่ สอง แต้มครับ พวกเขามี สิบสาม แต้มจาก สิบสาม เกม นี่ก็เฉลี่ยแล้วนัดละ หนึ่ง แต้มนะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด แพ้ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวแล้วก็ยิง สิบหก เสีย สิบเก้า หก เกมในบ้านแพ้ถึง ห้า ครับ ชนะได้เกมหนึ่งได้ สาม แต้ม ส่วนเกมเยือน เจ็ด เกม ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สามยิง สิบสอง เสีย เก้า และได้ สิบ แต้มนะครับ หก เกมล่าสุดพวกเขาแพ้ถึง ห้า เกมครับ แล้วก็ชนะได้เกมเดียวยิง เจ็ด เสีย สิบ ประตูได้มา สาม แต้ม สำหรับการเจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปีที่แล้ว กินกันไม่ลงเลยนะครับที่นี่ครับ เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ กำแพงเสมอเจ้าตามแผนแล้วก็มาต่ำ ก็ในบรรดา สิบ เกมหลังสุด ถ้านอร์โคปิ้งทำได้ตามแผนน่าจะอยู่ที่ สี่ เกมได้นะครับ แตะสูงครับ ทั้งหมดดูจากตรงนี้น่าจะอยู่ที่ เจ็ด เกมนะครับ สำหรับนอร์โคปิ้งครับเสมอกับเยอร์กาเด้นล่าสุดในเกมเยือนหนึ่งประตูต่อหนึ่งครึ่งควบของเยอร์กาเด้นนอร์โคปิ้งทำได้มาต่ำนอร์โคปิ้งทำได้หกจากสิบเกมหลังสุดและแตะสูงก็หกเกมเช่นกันปอมาปอคาน่าครับบุกไปชนะเดกาฟอร์ได้ถึงศูนย์ต่อสามครับกำแพงเสมอทำได้แล้วก็มาสูงก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องชนะเยอร์กาเด้นถึงสองต่อสี่ครับสิบเกมล่าสุดถ้ารวมเกมอุ่นเครื่องกับเยอร์กาเด้นน่าทำได้สี่เกมครับส่วนแตะสูงก็สี่เกมเช่นกันนอร์โคปิ้งเกมนี้ในแนวรุกครับก็จะมีอเนอร์เทรัสตาซันครับคริสโตเฟอร์นิมานรวมถึงไอแซคเอรี่ ซิกิลเกสันครับทางฝั่งขวาก็จะเป็นเดวิดคาร์สันสั้นทุกคนอีกแล้ว <laughs> ปอมาปอคาน่าก็จะมีกองหน้าอย่างอดัมยาคอบเซนนะครับวิกเตอร์ลินแล้วก็เลิฟอาร์ทอฟสำหรับคู่นี้ครับกำแพงเสมอเจ้าบ้านนอร์โคปิ้งได้ขาวแล้วก็ปอปอได้เต็มเลยนะครับสำหรับนอร์โคปิ้งสูงสามลูกควบมาเต็มและต่ำได้ ศูนย์จุดเจ็ดหก ก็มองว่าคู่นี้ค่อนข้างสูสีครับแต่ว่าสถิติเกมเยือนของปอมาปอคาน่าเนี่ยไม่ไหวจริงๆครับเพราะนั้นเกมนี้คงจะต้องแวะโนโคปิ้งเจ้าบ้านครับอย่างน้อยเฉือนกันสักหนึ่งประตูก็ยังดีครับให้โนโคปิ้งครับเอาชนะปอมาปอคาน่าสองประตูต่อหนึ่งเกมนี้เก็บสามแต้มก็คงจะต้องวัดใจความเป็นเจ้าบ้านนะส่วนทีมเยือนก็อย่างที่บอกครับว่าแม่เกมรับย่ำแย่จริงนะครับเพราะนั้นเกมนี้วัดนอร์โคปิ้งครับ คู่ที่สี่ไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับตีสองสิบห้านาทีฮาฟนับโยดูครับจะพบกับสเตแมนกาดาเบ้นะครับเล่นกันที่สนามฮิลเดเรนดี เฮเมอร์กุจจอนสันครับรับมือโยคูอิซาเบตาซันนะครับ ฮาฟนับโยดูอันดับสิบนะครับสิบสามเกมชนะสี่เสมอสองแพ้ถึงเจ็ดเกมยิงสิบเก้าเสียสิบเก้าและได้มาสิบสี่แต้มส่วนใหญ่ได้แต้มเนี่ยได้จากการลงเล่นในบ้านครับห้าเกมในบ้านชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครยิงเก้าเสียสองได้สิบเอ็ดแต้มแปดเกมเยือนนี่หนักครับแพ้ถึงเจ็ดเกมครับชนะได้เกมหนึ่งแล้วก็ได้มาสามแต้มนอกบ้านนี่เสียถึงสิบเจ็ดประตูนะหกเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามยิงเจ็ดเสียเจ็ดแล้วก็ได้เจ็ดแต้มเซจนากาดาแบครับอันดับห้านะครับสิบสามเกมชนะหกเสมอสองแพ้ห้ายิงยี่สิบสี่เสียยี่สิบสี่เก็บได้ยี่สิบแต้ม ในบ้านเนี่ยพวกเขามีแพ้สองเกมจากแปดเกมแต่ก็เก็บแต้มได้ถึงสิบหกแต้มนะครับ ห้าเกมเยือนครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามไม่ค่อยจะดีครับยิงหกเสียเก้าได้สี่แต้มเท่านั้นส่วนหกเกมล่าสุดโดยรวมเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองยิงสิบสามเสียสิบสองได้สิบแต้มก็ยังเก็บแต้มได้เยอะแต่ว่าทั้งยิงเยอะแล้วก็เสียประตูค่อนข้างจะเยอะครับเฉลี่ยนัดหนึ่งก็โดนแน่ๆครับประมาณสองประตูต่อเกมเลยนะ สำหรับคู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุด ถ้าบ้านฮาร์ฟนับยอดูต้องย้อนกลับไปกันยายนปีที่แล้วนะครับฮาร์ฟนับยอดูแพ้ถึงศูนย์ต่อสามครับกำแพงครึ่งลูกก็โดนแล้วก็มาต่ำส่วนล่าสุดเจอกันเมษายนที่ผ่านมาฮาร์ฟนับยอดูไปเยือนเซจนากาดาแบที่บ้านของกาดาแบนะครับไปแพ้ สองหนึ่ง ครับปอปอก็โดนแล้วก็มาต่ำเรียกได้ว่าถ้าสิบเกมหลังสุดฮาร์ฟนับยอดูเนี่ยไม่ค่อยจะถูกใจถูกทางกับกาดาแบเท่าไหร่ลักเพราะว่าฮาร์ฟนับยอดูทำได้แค่สองเกมครับแล้วก็แตะสูงห้าเกม เจ้าบ้านเนี่ยล่าสุดเพิ่งจะไปเยือน เค อาร์ เรยาวิกครับแพ้มาสามต่อสองครึ่งลูกก็โดนและมาสูงแต่ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านจัดการ ไอ เอฟ เอส ทรี ครับสองต่อศูนย์ครึ่งควบทำได้มาต่ำสิบเกมล่าสุดก็ทำได้สี่เกมส่วนแตะสูงก็สี่เกมเช่นกันนะครับถือว่าไม่ได้เยอะครับโดยเฉพาะหกเกมหลังสุดก็เพิ่งจะมีเกมล่าสุดนะครับที่ยิงกันถึงห้าประตูก็เลยสูงเกมเดียวในรอบหกเกมแต่ถ้าสิบเกมก็สี่เกมนะครับเซจนากาดาเบเพิ่งจะไปเยือนวาลูเรียวิกครับแพ้สามต่อหนึ่งครับปอปอก็โดนซะแล้วก็มาศูนย์ครับก็เกมที่ทำได้ล่าสุดคือบุกถล่มอัคคราเนสในวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนครับถึงศูนย์ต่อสามกำแพงเสมอทำได้มาต่ำทำได้ทั้งหมดหกจากสิบเกมหลังสุดตามกำแพงและแตะสูงเจ็ดเกมนะครับ ฮาร์ปนับยอดูครับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามมีเคอร์ตานฮาร์ดอสันนะครับบิยอนดานิเอลโซริสันส่วนกองหน้าก็จะเป็นออลเฟอร์อากุสบิยอนสันนะครับ สำหรับเซจนากาดาเบครับในแนวรุกโยฮันอานิกานาซันครับเบเนดิตวาเรนแล้วก็อันเดรูนาเบียนาซอน กำแพงเจ้าบ้านปอได้ลบสิบนะครับสูงสามลูกควบได้ลบสิบและต่ำได้ลบสิบเช่นกันนะ ศูนย์จุดแปดเก้า ก็ใกล้แล้วล่ะ <laughs> อ่ะ สำหรับเกมนี้ครับก็ถือว่าทั้งสองทีมเนี่ยสำหรับเจ้าบ้านอย่างฮาร์ปนาฟยอดูก่อนครับสถิติในการลงเล่นในฤดูกาลนี้ถ้าในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะเพราะเขายังไม่แพ้ใครเลยจากห้าเกมส่วนกาดาแบครับถ้าออกเกมเยือนครับก็คือออกทะเลนั่นเองครับได้เพียงแค่สี่แต้มจากห้าเกมแล้วก็เกมรับเนี่ยเสียถึงเก้าประตูก็เสียประตูเยอะเหมือนกันส่วนการเจอกันครับค่อนข้างจะแพ้ทางทางด้านของกาดาแบนะครับเพราะนั้นเกมนี้ยังไงก็ตามครับทุกกำแพงของฮาร์ปนับยอดูครับผมมองว่าเซจนากาดาแบมีลุ้นอย่างน้อยหนึ่งแต้มให้คู่นี้เสมอกันที่สองประตูต่อสองครับให้ทางด้านทีมเยือนได้หนึ่งแต้มแล้วก็ทำประตูกันเยอะเพราะนั้นแวะทีมเยือนอย่างเซจนากาดาแบครับ คู่ที่ห้าครับฟินแลนด์ไวท์เคาท์ลีกาเวลาสี่ทุ่มนะ เค ที พี คอตกากับกานิสตันเฮลซิงกิครับสนามอาโตทอซาอารีนานะครับโยนาสเนียฮอมครับรับมือยูซี่ลัปเปลาตีนะครับสำหรับคอตกาอันดับสิบสองครับสิบสามเกมชนะสองเสมอสามแล้วก็แพ้ไปแปด ยิงสิบสี่เสียถึงสามสิบสามประตูได้มาเก้าแต้มเท่านั้นเจ็ดเกมในบ้านชนะเกมเดียวครับเสมอสามแล้วก็แพ้สามด้วยยิงแปดเสียสิบห้าได้หกแต้มส่วนหกเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามยิงเจ็ดเสียสิบสามได้ห้าแต้มเอ่อนอกบ้านได้สามแต้มครับจากหกเกมนะมีแพ้ห้าเกมด้วยนะ สำหรับกานิสตันเฮลซิงกิครับอันดับเจ็ดชนะสี่เสมอสี่และแพ้ห้ายิงสิบแปดเสียยี่สิบสี่เก็บได้สิบหกแต้มแล้วก็นั่นคือแต้มทั้งหมดจากสิบสามเกมที่ลงสนามครับในบ้านชนะสองเสมอสองแพ้สองครับยิงเก้าเสียเก้าได้แปดแต้มส่วนเกมเยือนก็ชนะสองเสมอสองเหมือนกันแต่ว่าแพ้สามเกมครับจากเจ็ดเกมก็เก็บมาได้แปดแต้มแถมยิงเก้าประตูเท่ากับในบ้านครับแต่ว่าเสียเยอะกว่าครับเสียสิบห้าประตูส่วนหกเกมหลังสุดชนะเกมเดียวครับเสมอสามแพ้สองยิงเจ็ดเสียสิบสองแล้วก็ได้หกแต้มเท่านั้น คู่นี้เจอกันล่าสุดถ้าเล่นกันที่บ้านคอตกาสามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยจะเป็นฟุตบอลถ้วยครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ว่าถ้าในลีกเนี่ยเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสองครับคอตกาชนะได้สี่ต่อศูนย์ครับบอปอก็ทำได้แล้วก็มาศูนย์แล้วก็เกมล่าสุดคอตกาไปเยือนกันนิสตันเฮลซิงกิเมื่อสิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองแพ้ สองหนึ่ง นะครับคือควบโดนแล้วก็สูงต่ำเป็นเจ้าดูโดยรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะแพ้ทางกันนิสตันเฮลซิงกิพอสมควรเลยครับ สำหรับคอตกาเพิ่งจะไปเยือนเทมเปเร่แพ้มา สองหนึ่ง ครับลูกครึ่งควบสองของทางด้านอินเวสเทมเปเร่คอตกาทำได้และมาต่ำคือแพ้น้อยนั่นเองนะครับสิบเกมล่าสุดคือทำได้สองเกมล่าสุดที่ลงสนามแล้วก็แต่สูงอยู่ที่ห้าเกมครับ กานิสตันเฮลซิงกิเพิ่งจะไปโดนคู พี เอส ถล่มยับเลยครับ หกต่อสอง ครึ่งควบก็โดนแต่ว่าสูงแน่ๆครับเพราะยิงรวมกันถึง แปด ประตู เกมล่าสุดที่ทำได้คือเล่นในบ้านแล้วก็เสมอกับอินเตอร์ตูคูครับแบ่งมาได้หนึ่งแต้ม ครึ่งลูกของตูคูนะครับกานิสตันเฮลซิงกิทำได้และมาสูง สิบ เกมล่าสุดทำได้ หก เกมและแตะสูงครับทั้งหมดอยู่ที่ หก เกมเช่นกัน ทางด้านของคอตก้าครับ ในส่วนของตัวรุกมิเชลกาซันนะครับมีโอโตมุทานากะครับนี่ญี่ปุ่นแน่ๆแหละ <laughs> แล้วก็อเล็กซี่ทาวเนนนะครับส่วนทีมเยือนครับกานิสตันเฮลซิงกิก็จะมีทีมวารีเนนนะครับโยอาคิมลาโตเนนแล้วก็เอ็ดมุนอาโกเมนซาตรงกลางใช้เอฟเจนีบักชีรอฟนะครับแล้วก็อาเมดคาบาชีกำแพงคู่นี้ครับทีมเยือนกานิสตันเฮลซิงกิครึ่งลูกมาเต็มครับปอปอได้ขาวสูงสามลูกได้ ศูนย์จุดเก้าสาม และต่ำได้ ศูนย์จุดเก้าสี่ ก็สูงต่ำก็อยู่ที่ลบสิบประมาณนี้นะครับเกมนี้ขออยู่กับทางด้านของกานิสตันเฮลซิงกิครับโดยสถิติแล้วดูค่อนข้างจะข่ม เค ที พี คอตก้าพอสมควรเลยถึงแม้ว่าเกมนี้คอตก้าจะเป็นเจ้าบ้านแต่ไม่ไหวครับยังไงก็ตามถ้าทีมเยือนเปิดมาครึ่งแบบนี้เดินหน้าครับและลุ้นให้ชนะไปเลยครับหนึ่งประตูต่อสองครับลุ้นกานิสตันเฮลซิงกิเก็บสามแต้มนอกบ้านนะครับ คู่ที่หกครับทางด้านของปาเนียเวจิสนะครับจะเจอกับซูดูว่ามาเจมส์โพนะครับนั่นคือฟุตบอลลิทัวเนียดิวิชั่นหนึ่งครับ <laughs> อ่ะเตะกันห้าทุ่มนะครับที่สนามอักซาติยาโรรันราบิกครับรับมือโดนาทาสวานิเซียสครับสำหรับบอลติกเปเนเวเจสครับพวกเขาอยู่อันดับเจ็ดในลีกลิทัวเนียเดี๋ยวนี้ต้องมาลีกลิทัวเนียกันแล้วนะครับ <laughs> อันดับเจ็ดครับสิบแปดเกมชนะหกเสมอสี่และแพ้แปดยิงยี่สิบห้าเสียยี่สิบหกเก็บได้ยี่สิบสองแต้มเก้าเกมในบ้านชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สี่ยิงสิบสี่เสียสิบเอ็ดได้สิบสามแต้มนอกบ้านเก้าเกมก็ได้เก้าแต้มครับถึงแม้ว่าจะแพ้สี่เกมเท่ากันในบ้านก็ตามหกเกมหลังสุดไม่ค่อยจะดีนักนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามยิงเจ็ดเสียสิบเอ็ดและได้ห้าแต้มครับเพราะนั้นกินบุญเก่าของสิบสองเกมแรกเนี่ยก็ถือว่าได้ถึงสิบเจ็ดแต้มนะครับสำหรับซูดูว่าครับนี่คืออันดับสามของลีกลิทัวเนียนะครับสิบแปดเกมชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้สองยิงยี่สิบเจ็ดเสียสิบห้าได้สามสิบสี่แต้มก็นำหน้าทางด้านของเปเนเวจิสอยู่สิบสองแต้มเก้าเกมในบ้านไม่แพ้ใครเลยครับได้มาสิบเก้าแต้มส่วนเก้าเกมเยือนก็ชนะสี่เสมอสามแพ้แค่สองเก็บได้สิบห้าแต้มหกเกมหลังชนะน้อยหน่อยนะครับแค่สองเกมแต่ว่าเสมอเยอะครับสี่เกมไม่แพ้ใครยิงสิบเอ็ดเสียหกได้มาสิบแต้มคู่นี้เจอกันล่าสุดถ้าเล่นกันที่บ้านของปาเนเวจิสก็สิบหกมีนาคมนะครับช่วงต้นปีก็ปาเนเวจิสชนะ สองศูนย์ ครับกำแพงเสมอทำได้มาต่ำส่วนการไปเยือนซูดูว่าในเกมล่าสุดเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ยันเสมอมาได้ ศูนย์ศูนย์ ครับกำแพงปอปอของซูดูว่าทางด้านของปานิเวจิสทำได้แล้วก็มาต่ำคู่นี้สูสีกันครับทำได้ทีมละห้าเกมเท่ากันแต่ว่าห้าเกมหลังสุดจะเข้าทางปานิเวจิสมากกว่าแต่สูงน้อยครับแค่สองเกมเท่านั้นปานิเวจิสเพิ่งจะแพ้คาบ้านให้กับทางด้านของซาเกลิสวินิอุสนะครับสองประตูต่อสี่ครับครึ่งลูกโดนแล้วก็มาสูงเกมที่ทำได้ล่าสุดคือเปิดบ้านชนะไตนาวาอาริตุสนะครับ สองศูนย์ กำแพงหนึ่งลูกทำได้และมาต่ำถ้าสิบเกมหลังสุดดูจากตรงนี้ครับโอ้โหมีเกมที่ถล่มทีวาดิสได้ถึงศูนย์ต่อสิบสามครับในบอลถ้วยก็น่าทำได้ทั้งหมดอยู่ที่ห้าเกมครับส่วนแตะสูงก็อยู่ที่หกเกมครับ ซูดูว่าครับพวกเขาชนะทางด้านของเฮเกลมันได้ศูนย์ต่อสองในเกมเยือนครับครึ่งลูกทำได้มาต่ำแล้วก็ถ้าสิบเกมหลังสุดดูเหมือนว่าจะทำได้ถึงแปดเกมตามแพงและแตะสูงครับโอกาสที่จะเป็นหกเกมมีค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวเพราะว่ามีชนะในบอลถ้วยอย่างที่บอกครับชนะ Rio แอล ที วินิอุสถึงศูนย์ต่อสี่ครับก็น่าจะสูงนะในส่วนของกำแพงทีมเยือนครับก็จะมีปอของทีมเยือนครับได้เต็มแล้วก็ทางด้านของเจ้าบ้านปานิเวจิสเสมอเจ้าบ้านได้ ศูนย์จุดหกสาม เท่านั้นสูงสองลูกครึ่งได้ลบสิบแล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุดแปดหก นะครับ เกมนี้เดินหน้าครับผมมองว่าสำหรับทีมเยือนน่ะดูน่าจะฝากความหวังจากกำแพงได้มากกว่าแต่ว่าใครจะแวะคู่นี้จริงๆลองดูหน้างานก่อนห้าทุ่มเล็กน้อยนะครับถ้าช่วงวาเตอร์มันดีๆนี่ก็อาจจะแวะเจ้าบ้านได้แต่ณตอนนี้ครับผมมองว่ายังไงก็คงจะต้องไปซูดูว่าไว้ก่อนครับเอาเป็นว่าเกมนี้ครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับเชียร์ทางด้านทีมเยือนให้เก็บสามแต้มนะครับ วันนี้ก็สรุปหกคู่กันเลยครับสเปนน่าจะถล่มเบลเยียมได้อย่างน้อยที่สี่ต่อศูนย์ครับสำหรับทีมหญิงในกลุ่ม B กำแพงสามลูกควบก็เดินหน้าอยู่กระทิงดุสาวส่วนโปรตุเกสทีมหญิงกับอิตาลีทีมหญิงครับอาซูรี่สาวๆค่อนข้างจะข่มมาโดยตลอดครับเพราะนั้นเกมนี้ครึ่งควบก็อยู่กับอิตาลีให้ชนะศูนย์ต่อสองนอร์โคปิ้งกับปอมบาโปคาน่าถ้าฟอร์มล่าสุดตอนนี้คงจะต้องแวะเจ้าบ้านนอร์โคปิ้งครับให้เฉือนปอมบาโปคาน่าอย่างน้อยที่สองประตูต่อหนึ่งที่กำแพงเสมอเจ้าบ้านนะครับ หามนับยอดูกับเจแมนกาดาเบ้ครับให้คู่นี้จบเจ้าที่สองประตูต่อสองปอปอของเจ้าบ้านครับลุ้นทีมเยือนนะครับแล้วก็น่าจะทำประตูกันเยอะด้วยคู่นี้สำหรับ เค ที พี คอสกากับกานิสันเฮลซิงกิครับคู่นี้กำแพงครึ่งลูกของทีมเยือนก็ตามทีมเยือนครับให้ชนะที่หนึ่งประตูต่อสองเป็นสามแต้มของกานิสตันเฮลซิงกิส่วนไปเจเวนิสกับซูดูว่าครับณตอนนี้ดูจากกำแพงตอนนี้ถือว่ากำแพงทีมเยือนถือว่าน่าสนใจมากครับเพราะนั้นลุ้นกำแพงเสมอทีมเยือนครับให้ทางด้านของซูดูว่าชนะที่ศูนย์ต่อหนึ่งครับหกคู่วันนี้ครับติดตามผลงานในแอดกันเหมือนเช่นเคยก็แอด เอ ดี สามสามตัวใส่แอดนำหน้ามาแล้วเจอกันได้ก่อนสองทุ่มเดี๋ยวเบิ้ลไปให้ครับถึงมือท่านเลยครับโหนยกสองตัวสองจังหวะ วี ไอ พี หนึ่งตรงหนึ่งตุงนะครับแล้วก็โอกาสเข้าทำสามตัวสามจังหวะอีกสามชุดด้วยกันวันไหนมีสองไม่ต้องงงนะครับ แล้วก็แน่นอนครับคู่แรกหน้าช่องสเปนกับเบลเยียมครับเม้นทายผลใต้คลิปนี้ทายถูกก็ส่งที่ เอ ดี สาม สามตัวรวมถึงเพิ่มเพื่อนก็รับห้าสิบกันไปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับจะได้มาเจอกันในทุกวันและทุกคลิปนะครับเอาละวันนี้วัน <laughs> ก็ถือว่าบอลเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็ยังมีให้ได้ติดตามครับแนนมองไปที่ทั้งสเปนแล้วก็อิตาลีทีมหญิงนะส่วนนอร์โคปิ้งกับปอมมาโปคาน่าก็มองเจ้าบ้านนะครับเอาละวันนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแบบจัดเต็มนะครับโดยเฉพาะคู่พรุ่งนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจนะรอบรองของฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพก็จะเป็นเชลซีลงสนามในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ